สวัสดีค่ะ พาเดินใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที ที่จะทะลุไปศูนย์ประชุมสิริกิติ์นะคะ ก็จะมีของขายเยอะแยะ ใต้ดิน เย็นสบาย ของขายเยอะแยะ เดี๋ยวซื้อซาลาเปาวราพรกินก่อน กินไหมซาลาเปา เนี่ยสาวออฟฟิศเขาก็มานะคะ ตอนนี้ช่วงบ่ายนะคะ คน เงินเดือนออกมั้ง <coughs> คนเยอะ ปกติไม่ออกก็เยอะอยู่แล้วนะ เป็นช่วง เออ วันนี้มันคนเยอะจัง เดี๋ยวดูนะ ให้ไปดู อเมซอนก็คนเยอะ ข้างล่างก็เยอะ ฟู้ดคอร์ทอะ ร้านอาหาร เต็มแน่น มีงานด้วยนะที่นี่ แต่ถ้าเวลาไม่มีงานจะเงียบมาก ก็เซ็งฮง คนเยอะแยะ เขามีงานอะไร ทำไมคนเยอะมากเลย กาแฟ hundred percent นี่ก็เห็นคนขึ้นไปทานเยอะเนาะ รู้เลยว่าพอปลายเดือนเงินเดือนออก คนมานั่งทานกันเยอะ โฟพิซซ่า วันนี้ต้องมีงานอะไรแน่ๆเลย เยอะเลยอ่ะ เขามาทำอะไรกันเนี่ย มีงานอะไร ของงานเครื่องสำอาง งาน เครื่องสำอางคอสโมแล้วเครื่องสำอาง ลดราคา ทำไมคนเยอะ น่ารัก นี่ได้ถ่ายอันนี้ งานเครื่องสำอางลดราคาค่ะ วันนี้ วันนี้วันสุดท้าย วันนี้ก็ให้มาลงทะเบียน ทะเบียนตรงนี้เข้าเข้างานนะคะ แล้วก็ไปสแกนหน้างาน ศูนย์ประชุมสิริกิติ์เวลามีงานนี่คนเยอะนะ เขาก็จะมีพร้อมกันสองงานอย่างเงี้ย คนเยอะขายดีนะ ของ วันนี้มีงานประชุมด้วย แล้วก็มี งาน เครื่องสำอางลดราคา จะเห็นมัทฉะแล้วแหละ ช่วงนี้พอดีช่วงบ่ายโมงนะคะ บ่ายโมงเที่ยง คนเยอะเลยอ่ะ ทุกร้านเลย ทุกร้านเลยเงินเดือนออก คนเยอะ ซานตาเฟ่สเต็กเฮาส์ก็เต็มนะ เต็มทุกร้านค่ะ ยังเต็มเลย ร้านอาหารลาวยวน เอ้ย น่าทานนะ เอ้ย น่าทานนะ ดูดิ คนเยอะแยะเลยอ่ะ อันนี้รอหน้าร้านเลยนะ อาหารญี่ปุ่นนะ นี่คูล่าเคอรี่ เออ อันนี้เซ็น คนก็เต็มนะ เต็มทุกที่เลยอ่ะ อ๋อ เซ็นจะทะลุกันได้ คนเยอะนะคะ พอดีอาจจะเป็นพอดีเที่ยงหรือเปล่า คนเยอะ เออ คนนั่งร้านอาหาร เต็มทุกร้านนะคะ ร้านเครื่องดื่มร้านนี้ขายดีมาก เซเว่นซัน ฮะ ขายดีนะ